Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระนางพญานะครับ พิมพ์อกนูนใหญ่มาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ศึกษากันนะครับ พระนางพญานะครับเป็นพระเนื้อดินตระกูลเดียวนะครับ ที่ไม่ผ่านการกองดินดังเช่น พระรอด พระซุ้มกอ และก็พระผงสุพรรณนะครับ เพราะเม็ดกรวดประเภทสีต่างๆนะครับ ก็เป็นลายแทงอันสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการพิจารณาพระแท้นะครับ ขนาดขององค์พระนะครับ ความกว้างประมาณอยู่ที่ 2.2 ซม.นะครับ ความสูงอยู่ที่ 3.2 ซม.และความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 0.9 ซม.นะครับ พระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่องค์นี้นะครับ พระพักตร์จะกลมมนใหญ่นะครับ ปรากฏพระเนตรนะครับ พระนาสิกนะครับ และก็พระโอษฐ์ลางๆนะครับ พระกันทั้งสองด้านนะครับ ยาวลงจดพระอังสะนะครับ และเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ที่ยาวขึ้นไปบนพระตรงหน้าผากนะครับ เป็นกระจังหน้านะครับ เหนือขึ้นไปเป็นพระเกศนะครับ โค้งใหญ่นะครับ ปลายเรียวนะครับ พระอังสะนะครับ ตรงบ่านะครับ กว้างนะครับ พระอุระใหญ่นะครับ ล้นนูนขึ้นมานะครับ อันเป็นที่มาของชื่อแบบพิมพ์ทรงนะครับ คือพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมพระเนื้อดินนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.